OLED ที วี คุ้มและดีมีอยู่จริงหรือเปล่า ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND นี่วันนี้มานั่งพูดคุยกันครับในบรรยากาศที่แบบสบายๆ อย่างนี้กันบ้างดีกว่า ขึ้นชื่อว่า OLED ที วี เนี่ยคุณภาพของภาพเนี่ยเป็นเลิศได้รับการยอมรับอยู่แล้วถูกต้องไหม แต่ว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ยังคิดว่า เอ๊ะ จะต้องแพง พรีเมียม ราคาเอื้อมถึงยากแน่นอนเลย Samsung เองเนี่ยเขาก็เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ออก product ที่ตอบโจทย์ออกมา เขาก็ออกมาเป็น OLED สายคุ้มค่าออกมา คือเขาเนี่ยอาจจะเพลานะครับพวกวัสดุหรือว่าสเปคบางอย่างที่เกินความจำเป็นลงนะครับ เพื่อที่ทำให้ราคาเนี่ยมันเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้น อย่างรุ่นที่ผมได้มารีวิวเนี่ยก็คือ Samsung OLED เอส แปดห้า เอฟ ตัวนี้นี่แหละ มีขนาดเนี่ยตั้งแต่ แปดสิบสาม นิ้ว เจ็ดสิบเจ็ด นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ ห้าสิบห้า นิ้ว เห็นไหมครอบคลุมหมดเลย ซึ่ง เอส แปดห้า เอฟ เนี่ยจะเป็น OLED ตัวเริ่มต้นของเขานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ยที่สูงขึ้นมาจากรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น เอส เก้าสิบ เอฟ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย เอส เก้าสิบห้า เอฟ ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า OLED สาย budget ของเขาเนี่ยจะน่าสอยมากน้อยแค่ไหน มาเริ่มดูที่ดีไซน์กันก่อนนะครับ เอส แปดห้า เอฟ เนี่ยมากับดีไซน์ที่ดูเรียบเรียบ clean clean บางๆ อ่านี่ผมถ่ายให้ดูรอบตัวแบบนี้ เห็นไหมครับ ด้านข้างก็บางด้วย จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นรุ่นบนๆหน่อยเนี่ยขาตั้งจะเป็น center stand นะ แต่ตัวเนี่ย เอส แปดห้า เอฟ ขาตั้งจะเป็นทรงบูมแรงนะครับ ประกบซ้ายขวาแบบนี้ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถปรับแคบปรับกว้างได้ด้วยนะครับ ตามขนาดของโต๊ะที่เราตั้งวางเลย Samsung เองเนี่ยตั้งชื่อดีไซน์ของเขาว่า Contour Design นะครับ ก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะนะ จะเป็นโล่งๆ clean ๆ แบบนี้ พอช่องต่อที่ให้มาด้านข้างเนี่ยผมขึ้น list ไว้ให้ตามนี้นะครับ จุดที่ผมชอบเนี่ยคือ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทั้ง สี่ ช่องเลย อันนี้ถือว่าใจป้ำนะครับ แล้วก็รวมถึงนะรีโมทคอนโทรลเป็นโซลาร์เซลล์เหมือนพวกรุ่นบนๆนี่แหละ มีแผงรับแสงโซล่านะฮะด้านหลังตรงนี้ด้วย ชาร์จแบตเองได้อัตโนมัติ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี-C นะเนี่ยใช้ charger มือถือชาร์จก็ได้ครับ และจุดที่แตกต่างเนี่ยคือเขามีปุ่มลัดเข้าสู่แอป YouTube ด้วยนะครับ ถ้ารุ่นปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มี แม้ว่าเป็น OLED สายประหยัดเนี่ย แต่สเปคที่เขาให้มาก็จัดว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะ แล้วก็แผง panel เนี่ยเป็น WOLED แน่นอน OLED Pixel กำเนิดแสงเองได้ หรือที่เราเรียกว่า Self Emissive จะสว่างก็เปล่งแสงขึ้นมา อยากจะทำสีดำให้ดำสนิท ก็แค่ปิดตัวเองลงไปแบบนี้ ตัวแผงหน้าจอของเขาเนี่ยก็เป็นการเคลือบเงาแบบ glossy ด้วย เห็นไหมมีการเพิ่มความฉ่ำวาว มิติลุ่มลึกให้กับตัวแผงตัวชิปประมวลผลที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นแบบเดียวกับตัวท็อปเลยนะ ก็คือ Neural Quantum โฟร์ เอ ไอ Processor Generation ที่ สอง ตัวนี้ขับเคลื่อนพลังภาพและเสียงเนี่ยด้วย เอ ไอ นี่แหละครับ ส่วนเรื่องความแม่นยำของสีเนี่ยก็ได้รับการการันตีนะจาก Pantone Validate ด้วยทั้งเรื่องสีสันและก็พวกสีผิวของคนครับ ส่วนผลการวัดค่าภาพนะครับ ความสว่างสูงสุดนะครับ รุ่นนี้ทำได้อยู่ที่ แป ร้อยยี่สิบเจ็ด nit พร้อมขอบเขตสีเนี่ยกว้างถึง เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมาตรฐานโรงหนัง ดี ซี ไอ พี สาม ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยเรื่องภาพเอาตรงๆนะ กิน Mini LED รวมถึง LED แบบปกตินะครับในตลาดแทบทุกตัวเลยก็ว่าได้ ความเป็น OLED นี่แหละทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พรีเมียมตั้งแต่ต้นครับ ซึ่งความสว่างองค์รวมเนี่ยโอเคว่ามันอาจจะเพลากว่ารุ่นพี่อย่าง เอส เก้าสิบ เอฟ กับ เอส เก้าสิบห้า เอฟ เนี่ยสักขยักหนึ่งนะครับ แต่ตามหลักแล้วเนี่ย แปดร้อยยี่สิบเจ็ด nit มันจัดว่าเหลือเฟือกับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปแล้วแหละ แต่ถ้าอยากจะให้ภาพขึ้นอีกสักขยักหนึ่งใหญ่ๆเนี่ย คำแนะนำของผมนะครับคือให้เราประคบประหงมเนี่ยสภาพแวดล้อมภายในห้องของเราซะหน่อยนี่อย่างวันไหนถ้าแบบแดดบ้านเราเนี่ยแรงๆจริงๆ ตัวผมเองเนี่ยจะลุกขึ้นไปปิดม่านแบบนี้เลยนี่เพื่อให้ห้องของเราเนี่ยแสงเสริงเนี่ยมันนวลขึ้น เวลาภาพเนี่ยมันเปล่งออกมาเอาตรงนะภาพจะยิ่งขึ้นเลย ตรงนี้อยากจะให้เชื่อผมนะครับ ถ้าดูหนังนะ ผมแนะนำโหมดภาพ สอง โหมดนะครับ ให้สีสันที่ถูกต้องแม่นยำ โหมดแรกเลยคือ Movie แปลตรงตัวโหมดภาพยนตร์นี่แหละ เอาไว้ดูหนังตอนกลางวัน หรือว่าห้องของเราเนี่ยมีการเปิดหลอดไฟไว้ประมาณหนึ่ง เห็นไหมโทนภาพก็เป็นแบบใช่เลยอะโทนอบอุ่นแบบเดียวกับโรงหนังนั่นเอง แต่ว่าถ้าเราดูในห้องมืดแบบปิดไฟทั้งหมดเลย ผมแนะนำโหมดอย่าง Filmmaker นะครับ โหมดโดยผู้ผลิตภาพยนตร์นี่แหละ เป็นโทนภาพแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าความสว่างเนี่ยเขาก็จะเพลาลงอีกสักขยักเล็กๆ ก็จะดูsoft สบายตาขึ้นด้วย นี่ ผมเปิดหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ ให้ดูกันสักซีนหนึ่ง เรื่อง Flash แบบนี้ นี่เวลาที่เขาต่อสู้ปะทะกัน พวกเอฟเฟกต์ เอช ดี อาร์ สายฟ้าฟาดแบบนี้ มันแตกเปรี้ยๆเออนะ มันมีความป๊อปนะครับ เจิดจรัสออกมา เออวาดลวดลายแบบเนี้ยมันทำให้เรา engage เนี่ยมีอารมณ์ร่วมกับหนังเนี่ยเข้าไปอีก step หนึ่งด้วยครับ ส่วนถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนมาดูพวกรายการทีวี หรือว่าดูฟุตบอลเนี่ยโอเคว่าพวกโหมด movie เนี่ยบางทีมันอาจจะดูอบอุ่นดูsoft ไปสักนิดหนึ่ง เราสามารถปรับมาเป็นโหมด standard ได้นะ จะเป็นการเพิ่มความสดอิ่มเนี่ยให้กับสีสันต่างๆ อย่างเวลาเราดูบอลเนี่ยพวกใบหญ้าต่างๆเนี่ยมันก็สดเขียวขจีขึ้นด้วย มีจุดหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ อย่าง motion ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยการแทรกเฟรมภาพของ Samsung เนี่ยเขาจะมีเมนูที่เรียกว่า Digital Clarity อยู่นะครับ แต่ผมทดสอบแล้วแหละกับแอปอย่างพวก Monomax เวลาดูบอลพรีเมียร์ลีกแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องเปิดเลยก็ได้นะครับ ให้ปิดทิ้งไปเลยนะครับ ชิปเนี่ยประมวลผลเดิมๆกับภายในของเขาเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วครับว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากกว่าไปเปิดฟีเจอร์แทรกเฟรมภาพช่วยด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับ บางทีเราเล่นพวกแอป YouTube อะไปเจอพวกคอนเทนต์เก่าๆ นี่อย่างผมเปิด มิสเตอร์ Bean ให้ดูแบบนี้ ภาพเนี่ยความละเอียดต่ำแล้วก็แสงสีมันติดทึม เราสามารถใช้โหมดภาพสำเร็จรูปนะครับโหมดใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า เอ ไอ นี่ไปกดเปิดได้เลยอยู่ที่เมนูลัดแบบนี้นะครับเขาจะ boost พวกความสว่าง ความคมชัดเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้มันเปล่งปลั่งขึ้นมา step เล็กๆ step หนึ่งได้ด้วย ตรงเนี้ยก็ไปลองทำกันดูได้ มาดู part การทดสอบเกมกันบ้างครับนี่ ผมเปิดนะครับเกม Dragon Ball Sparking Zero ให้ดู Golden Freezer กับ Gogeta Fight กันแบบนี้ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยที่ เอส แปดห้า เอฟ ให้มาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ทั้ง สี่ ช่องเลย รองรับพวก สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ FreeSync วี อาร์ อาร์ ทั้ง สี่ ช่องอยู่แล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ล่ะ อย่าง เอส เก้าสิบ เอฟ แล้วก็ เอส เก้าสิบห้า เอฟ เห็นไหมเขามีการแบ่ง segment กันด้วยนะครับ เรื่อง refresh rate เนี่ย อย่างตัว แปดห้า เอฟ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เอฟ เนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ เก้าสิบห้า เอฟ จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ เลย เห็นไหม เป็นขั้นบันได Product Segmentation แบบนี้ แบ่งตามระดับราคาครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าการใช้งานของเรานะครับ เป็นการใช้งานเล่นเกมคอนโซลแบบปกติ ต่อ PlayStation ห้า บ้าง ต่อ Xbox Series X บ้าง เนี่ย เห็นไหม refresh rate maximum อยู่ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว บางท่านบอกไม่ได้ต่อเครื่องเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ไปปั่น frame rate ให้มันสูงกว่านี้เนี่ย save budget ได้ประมาณนึงเลยนะครับ เมื่อเราเล่นเกมอยู่นะครับ เราสามารถเรียก game bar ขึ้นมาได้ด้วยนะ บนรีโมทคอนโทรลเนี่ยให้กดปุ่ม play ค้างเอาไว้ เห็นไหม จะมีแถบเด้งขึ้นมาแบบนี้ เมนู game bar เนี่ยจะบอกสถานะนะครับ แล้วช่วยให้เรา Optimize ปรับแต่งการเล่นเกมเนี่ยให้มันเหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นด้วยนี่อย่างพวกโหมดเกมนะครับที่เป็นโหมดภาพสำเร็จรูปเนี่ยปรับแต่งค่าภาพนู่นนั่นนี่นิดๆหน่อยๆเนี่ยมีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเหมือนพวก gaming monitor เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่า Input lag เนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ต่ำมาก ๆ เลยนะครับ สัญญาณภาพแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า millisecond แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด millisecond เท่านั้นครับ และอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดเลยสำหรับทีวีประเภท OLED คือมุมมองการรับชมหรือว่า viewing angle เนี่ยจอ OLED แบบเนี้ยเวลาผมนั่งเฉียงมาก ๆ แล้วมองทะแยงเข้ามาเล่นเกมแบบนี้ สีสันมันยังสดอิ่มอยู่แทบไม่ drop เลย ถ้าเป็นทีวีจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี ปกติเนี่ย โดยเฉพาะจอแบบ วี เอ เนี่ยเอาตรงนะ มันจะซีดแล้วก็ drop ลงไปประมาณนึงเลยครับ ตรงเนี่ยลองทดสอบง่ายๆ กับจอที่บ้านท่านดูได้เลยครับ ถัดมามาดูระบบเสียงกันบ้างครับ เอส แปดห้า เอฟ เนี่ยให้ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอ สอง Channel กำลังขับอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์มาให้ คุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์พื้นฐานนะ ใช้งานแบบ Daily Use ได้ ก็คงไม่ได้มีติหรือว่าชมเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราอยากจะอัปเกรดระบบเสียง ก็บอกตามตรงอ่ะ พวกลำโพง soundbar รุ่น flagship ของเขาอย่าง Q Series เนี่ย ก็เป็นรุ่นที่คู่ควร แต่แต่แต่นี่ผมขอแต่แบบนี้นะครับ เพราะว่าทีวีเนี่ยดีไซน์มันดู slim บาง ดูมินิมอลถูกต้องไหม หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อยากจะได้ลำโพง soundbar ที่มันดู slim บาง เข้าคู่กันเช่นกัน Samsung เองเนี่ยเขาก็จะมีอีก option หนึ่งนะครับ เป็นซีรีส์ที่เรียกว่า Ultra Slim Soundbar เห็นไหม ดีไซน์เพรียวบางสวยเลย อย่างตัวบาร์หลักด้านหน้าของเขาเนี่ยเป็นแท่งแบบนี้ ผมจับยกขึ้นมาให้ดู โอ้โห นึกว่าดาบ lightsaber แห่งหนังเรื่อง Star Wars ยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็มาคู่กับ Subwoofer ให้ หนึ่ง ลูกด้วยนะครับ รองรับเสียงเนี่ยอย่าง Dolby Atmos แล้วก็ ดี ที เอส เอ็กซ์ ด้วย นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ต้องใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับเนี่ยฟีเจอร์ Wireless Dolby Atmos ส่งสัญญาณเสียงจากทีวีลงสู่ soundbar แบบไร้สายได้เลยครับ โอเคว่าตัวดีไซน์เนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยมันอาจจะดู slim บางถูกต้องไหมครับ แต่เสียงที่ได้เนี่ยจัดว่าหนักแน่นไม่ธรรมดาเลยนะครับ พอบาร์หลักทำงานคู่กับซับวูเฟอร์เนี่ยถ่ายทอดเสียงเนี่ยที่มีความกระหึ่มนะครับสะใจได้อยู่ในเกณฑ์น่าพอใจประทับใจเลยแหละ ผมลองเปิดให้ทุกท่านเนี่ยดูกันสักซีนหนึ่งครับ เห็นไหมก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่ง option ทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ทีวีและลำโพง soundbar ที่มีดีไซน์ slim บางมินิมอลเข้าคู่กันแบบนี้ครับ ระบบ Smart TV ของ Samsung นะครับก็ใช้เป็น Tizen โอ เอส ของเขาเอง แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์ Tizen โอ เอส เนี่ยเขาแอบใจป้ำนะ รองรับการอัปเดต Tizen โอ เอส เนี่ยสูงสุดถึง เจ็ด ปีเต็มนี่จะเรียกว่า โอ เอส เนี่ยก็ keep refresh นะครับดูสดใหม่ตลอดเวลา และความพิเศษของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคือมีระบบ Vision เอ ไอ ซึ่งเป็นระบบ เอ ไอ สำหรับทีวีโดยเฉพาะเนี่ยเข้ามาครอบเอาไว้อีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นการอัปเกรดนะ เพิ่มลูกเล่นแฟนซีให้มันมีความหลากมิติขึ้นในการใช้งาน Smart TV ให้สนุกขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันที่เขาให้มาเนี่ย ผมถือว่าครอบคลุมนะ แทบไม่ขาดเลยก็ว่าได้ เอามาดูแอปดูหนังก่อนนี่ Netflix Prime Video แล้วก็รวมถึง Apple ที วี พวกเนี่ยมันจะมีหนังและซีรีส์เพียบเลย และที่สำคัญเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า Samsung เองเนี่ยเขาไม่ได้ใช้มาตรฐาน เอช ดี อาร์ อย่าง Dolby Vision นะครับเขา create มาตรฐานของตัวเองขึ้นมาชื่อว่า เอช ดี อาร์ เท็น Plus ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนี่แหละ ทั้ง สาม แอปเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์มาตรฐาน เอช ดี อาร์ Plus นะครับทยอยเติมเข้ามาให้อยู่เรื่อยๆนะครับ สังเกตจากโลโก้ตรงนี้ได้ ส่วนแอปไทยที่เราเอาไว้ใช้ดูบอลเนี่ย True Vision Now อ่ะมีอยู่แล้วนะครับ นี่ผมดูช่อง beIN Sport เนี่ยบอลลาลิกาสเปนนะครับเรอัลมาดริดที่ผมเชียร์อยู่ที่แอปนี้ เอ ไอ เอส Play อ่ะใช้ดูรายการฟรีทีวีได้ แล้วก็รวมถึงดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผ่านแอปนี้ได้เช่นกัน และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แอปเจ้าของลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ อย่าง Monomax มีให้ดาวน์โหลดเช่นกันนี่เข้าไปดูได้เลย ผมเปิดไฮไลท์นะครับที่ Erling Braut Haaland นะครับแห่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหลุดเดี่ยวไปซัดนะครับผ่านนายทวารของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดูกัน มีแอปที่ Exclusive นะครับอย่าง Samsung ที วี Plus นะครับที่รวบรวมช่องรายการทีวีจากทุกมุมโลกเนี่ยมาให้เราดูแบบออนไลน์ฟรีๆด้วย ที่สำคัญเนี่ยเราใช้รีโมทนะครับกดเลื่อนช่องครับขึ้นขึ้นลงๆแบบนี้นะครับวิถีโอสกูนะครับแบบเดิมก็ทำได้ครับ อีกอย่างหนึ่งเขามีแอปร้องเพลงคาราโอเกะนะครับอย่าง Stingray Karaoke นี่แอปนี้เลยนะครับเราสามารถแปลงโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นไมโครโฟนร้องเพลงได้ด้วยนะครับเชื่อมต่อผ่านแอป SmartThings นะ เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของเรานะครับกับตัวทีวีเนี่ยแบบไร้สายเชื่อมกันได้นะครับผ่านฟีเจอร์ของเขาที่เรียกว่า Tap View นี่แหละเอามือถือไปแตะข้างๆแบบนี้ตืดนะครับจะทำการเชื่อมต่อกันผมโยนภาพขึ้นไปเล่นแบบนี้แบบไร้สายจากมือถือแสดงบนจอทีวีจอใหญ่ๆแบบนี้ได้ด้วยครับหรือจะแปลงมือถือนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลก็ทำได้นี่ครับทำผ่านแอป SmartThings ตรงนี้เลยกดเพิ่มเพิ่มลดลด volume ให้ดู รวมถึงนาฬิกา Galaxy Watch ของผมเนี่ยก็สามารถแปลงเป็นรีโมทควบคุมทีวีได้เช่นกันนะเห็นไหมช่วงนี้ผมติดใส่นาฬิกา Galaxy Watch มากเลยใช้รีวิวทีวีบ่อยหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็แปลงเป็น Gesture Control นะครับเราสามารถควบคุมทีวีผ่านท่าทางได้ด้วยนะโอ้อันนี้เห็นไหมจีบนิ้วแบบนี้เป็นการคลิกเข้านะครับกำมือหนึ่งที่เป็นการ exit ออกแบบนี้และสุดท้ายคือการสั่งงานด้วยเสียงผ่านฟีเจอร์ Bixby อ่ะแน่นอนเราพูดผ่านรีโมทคอนโทรลแบบนี้โดยตรงก็ได้อยู่แล้วนะครับปุ่มไมโครโฟนอยู่ตรงนี้มุมขวาบน อย่างไรก็ตามเราสามารถพูดผ่านทีวีนะครับพูดคุยกับเขาเนี่ยได้ด้วยมาลองดูกันนะ Hey Bixby Open Soda Pop on YouTube นี่ K-pop Demon Hunters นะครับกำลังฮิตเลยเออนี่วัยรุ่น Gen Z อย่างผมต้องฟังแบบนี้ครับ มาดูข้อจำกัดกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยย้ำอีกที ที วี Samsung เนี่ยจะไม่รองรับ Dolby Vision นะ เขาจะฟูมฟักมาตรฐานตัวเองก็คือ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครับ อย่างที่สองเนี่ยฟีเจอร์ เอ ไอ บางอย่างที่เมืองนอกเขารองรับแล้วนะ อย่าง Live Translate เนี่ยคือเราดูพวกคอนเทนต์รายการข่าวต่างประเทศเนี่ยมันจะมีคำแปลภาษาขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ในไทยฟีเจอร์นี้ยังไม่เข้านะครับ ยังไงก็อดใจไว้ก่อนนะครับ ติดตามการอัปเดตนะ และอีกข้อที่เป็นข้อแนะนำนะครับ คือมันเป็น OLED ที วี นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมีความกังวล เอ๊ะ มันจะเกิดอาการ burn in หรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอตอบตามประสบการณ์นะครับว่าถ้าเป็น Panel OLED รุ่นใหม่ๆเนี่ย เช่นรุ่นเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า ความทนทานแล้วก็ความเก่งกาจในการป้องกันการ burn เนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็ฟีเจอร์ที่ผมแนะนำให้เปิดเป็น on ตลอดเวลาเนี่ยพอเราเข้าไปในเมนู Panel Care ของเขานี่เลยครับ Pixel Shift นะครับ จะเป็นการทำให้ตัว Pixel เนี่ยมันแอบเคลื่อนไหวเขยื้อนเล็กๆเนี่ยอยู่เป็นช่วงๆ regularly นี่แหละ เพื่อทำให้พิกเซลเนี่ยมันไม่แช่นิ่งจนเกินไป เป็นการป้องกันอาการการ burn แบบอัตโนมัติด้วยครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราใช้งานไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยเช่นครึ่งปีหรือว่า หนึ่ง ปีเนี่ยการล้างหน้าจอแบบเป็นปกติธุระเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับราคาเปิดตัวของ Samsung OLED Vision เอ ไอ ที วี ตัวนี้นะครับ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบห้า นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วจะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และไซส์ยักษ์ใหญ่จัมโบ้ แปดสิบสาม นิ้วตัวนี้ที่ผมรีวิวนี่แหละ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาเนี่ยมันเป็นราคาตั้งนะ แต่ว่าราคาที่เราซื้อหาได้จริงเนี่ยตามหลักก็จะเพลาลงกว่านี้step หนึ่งอยู่แล้ว และ pricing ของเขาเนี่ยก็จะเบากว่ารุ่นพี่ทั้ง สอง รุ่นด้วยนะ การรับประกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ สาม ปีเต็มเลย ผมสรุปง่ายๆตามนี้นะครับ แม้ว่าตัวสเปคเนี่ยอาจจะเป็นรองพวกรุ่นพี่นะสักขยักหนึ่งนี่ผมขึ้นตารางให้ดูแบบละเอียดแบบนี้ ประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพของภาพที่ได้เนี่ยจัดว่ากินพวก Mini LED ในระดับราคาใกล้เคียงกันเนี่ยเรียบเลยก็ว่าได้แทบทุกตัวเลยครับ แล้วยิ่งถ้าท่านไหนเนี่ยใช้ LED ที วี แบบปกติอยู่ แล้วอัพมาเล่น OLED แบบนี้ บอกตามตรงนะ ความต่างของภาพนะครับ อัปเกรดขึ้นเป็นกอง significant difference จับต้องได้เลยครับ ก็จัดว่าเป็นทางเลือกที่น่ารักนะครับสำหรับสาย budget ที่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงอย่าง OLED ที วี ได้ง่ายขึ้นครับ และขอย้ำเตือนไปอีกทีหนึ่งนะครับ วงการ OLED เข้าแล้วออกยากนะจ๊ะ โอ้โห นี่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือ OLED สายประหยัดรุ่นใหม่ครับ เอส แปดห้า เอฟ จากทาง Samsung เป็นรีวิวที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง LCDTVTHAILAND ของเรากันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ